รีวิวจอ Android สเปคเทพนะครับ คนชัดแจ๋วเลยนะครับ โอ้คนละเรื่องกับจอเดิมเลยนะครับ ลูกค้ารีวิวกันเยอะๆก็เลยเข้ามาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ประกัน 2 ปีนะครับ ดูนะฮะ เล่นได้ครบครับ แบ่งพักหน้าจอได้ด้วยนะครับ เล่นได้ทุกอย่างในโลกนะครับ ที่ลูกค้าต้องการนะครับ นี่ฮะ แสงไม่แยงตานะครับ เวลาขับกลางคืนก็ปิดภาพ สอนการใช้งานให้ด้วยนะครับ ก่อนออกไปนะครับ ตั้งค่าของแสงได้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีระบบ DSP นะครับ เสียงแบบธรรมชาตินะครับ และที่สำคัญครับ จอเพดานกลางนะครับ ใช้งานได้ด้วยนะครับ นี่เลย มีครบจบที่เรานะครับ ประตูท้ายไฟฟ้าจอ Android นะครับพรม VIP Accessory สเกิร์ตรอบคันนะครับ rack หลังคา มีให้ครบจบที่เรานะครับ ท่อ HKS ก็มีนะครับ นี่เลย Pajero Sport นะครับ มีให้ครบเลยนะครับ เพียงแวะมาหาเรานะครับ เราจัดเซตให้นะครับ มีงบเท่าไหร่แจ้งมาครับ ดูให้ครับ 0909546999 นะครับ ผมแท็กนะครับ ดูแลให้นะครับ ผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ นี่การใช้งานของระบบ DSP นะครับ ตัวนี้รวดเร็วทันใจนะครับ 8 core นะพอแล้วนะครับ อยากได้ Ram 6 Ram 8 ก็เพิ่มได้นะครับ up level ได้นะครับ มีทุกรุ่นนะครับ ขอบคุณครับ